Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับ ความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ อาจจะโดนใจไม่โดนใจท่านใดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือยังไงก็ได้นะครับ เป็นสิทธิ์ของเราเองนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ขออนุญาตพูดคุยแบบสบายๆนะครับผมคือก็มีประเด็นที่หลายคนสงสัยอยู่แล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรเรื่องนี้แต่ว่าก็ต้องพูดถึงหน่อยนะครับ ประกอบกับเมื่อวานนี้ก็มีคุณอุนะครับแอดมินอุก็ทักมาคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับความเห็นเรื่องนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการลง patch นั่นเองครับ ลง patch คืออะไรคำนี้ถ้าเกิดใครรู้ก็ได้ยินปุ๊บจะเข้าใจเลยนะครับผมแต่ก็ต้องพูดไว้เผื่อบางคนไม่รู้เหมือนกันนะครับการลง patch ก็คือการลงไฟล์เสริม หรืออาจจะทั้งหมดเพื่อปรุงแต่งตัวเกมเนี่ยให้มันแสดงผลตามที่คนทำไฟล์เขาต้องการนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเกมนี้ก็เพื่อที่จะให้ทีมที่อาจจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอย่างเช่นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมให้ชุดแข่งให้เสื้อแข่งเนี่ยมันเป็นไปตามที่ผู้ทำไฟล์เขาต้องการส่วนใหญ่ก็ให้เหมือนกับในชีวิตจริงนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีลิขสิทธิ์ทุกทีมถูกปะหรือสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นสมัย Winning Eleven นะครับผมอาจจะลง patch เพื่อให้มีเสียงพากย์ภาษาไทยบ้างนะครับผมก็พากย์เสียงเข้าไปนะครับหรือไปเอาเสียงพากย์จากไหนมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับให้เป็นตามต้องการพากย์ไทยบ้าง หรือปลดล็อกทีมที่อาจจะเป็น Hidden Team นะครับผมทีมรวมดารานะครับหรือเพื่อให้รูปร่างหน้าตานักเตะเนี่ยมันสมจริงนะครับก็คือไปปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ออกมาแล้วก็เอามาลงให้เครื่องปลายทางนะครับผมตามที่เราต้องการตามที่เขาต้องการนะครับมันไม่ใช่แค่การลงโลโก้ทีมเสื้อชุดแข่งอย่างเดียวนะครับจะปรุงแต่งไฟล์ในเกมให้แสดงผลในเครื่องเรานะครับทั้งภาพแสงสีเสียงและ stat ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมาข้อจำกัดของการลง patch ก็คือว่ามันจะเป็นออฟไลน์นะครับคือมันจะเห็นเฉพาะเครื่องเราอย่างเดียวนะสมมติเราลงก็จะเห็นเฉพาะเครื่องเราอย่างเดียวนะครับสมมติเราไปเล่น ranking เราไปเล่นออนไลน์นะครับเราใส่เสื้อแข่งลิเวอร์พูลฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเห็นว่าเป็นลิเวอร์พูลที่เป็น original นะครับไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่งก็คือเป็นเสื้อแดงๆไม่มีลายอะไรนะครับมันก็จะแสดงผลเฉพาะเครื่องเราเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ลง patch แล้วเสี่ยงไหมอ่ะข้อนี้ยาวหน่อยนะครับคำว่าเสี่ยงเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่คนก็จะนึกถึงว่าโดนแบนไหมนะครับ ก็อาจจะไปงัดในเรื่องของข้อกำหนดการใช้งานการเล่นเกมนี้นะครับผม 1 2 3 4 ต้องไม่นู่นต้องไม่นี้ คือมันเป็น common sense อยู่แล้วนะครับ เป็น common sense อยู่แล้วว่าการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมเราจะต้องไม่ไปปรับแต่งอะไร ใด ๆ เกี่ยวกับตัวเกม อันนี้เป็นมาตรฐาน common sense อยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องไปอ่านก็รู้อยู่แล้วว่าทุกแอปก็ต้อง มีข้อกำหนดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ประกอบกับก็ตามที่ได้คุยกับคุณอุเนาะเหมือนจะมีการอัปเดตด้วยในเวอร์ชัน eFootball นะครับว่าอาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมถ้าถามว่าโดนแบนไหมเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่สมัย Winning 11 แล้วนะครับผมเท่าที่ผมทราบหรือหลายๆคนทราบนะครับก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าใครโดนแบนจากการลง patch นะครับยังไม่เคยเห็นนะหรืออาจจะไม่มีประกาศออกมานะครับว่าเขาแบนเนื่องจากอะไรถูกปะหลายคนก็เลยพูดได้เต็มปากว่ายังไม่เคยมีใครโดนแบนจากการลง patch แต่ถามว่าผิดไหมมันก็ผิดนะครับมันก็ผิดตามเงื่อนไขการใช้งานแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมอยู่แล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าพี่โคเขาจะตรวจสอบเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นแหละครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นการลงแล้วมันเห็นที่เครื่องเราเครื่องเดียวเนาะมันเป็นการลงแบบง่ายๆคือออฟไลน์นะครับ คงไม่มีใครส่องมาที่เครื่องเรานะครับในทางเทคนิคอาจจะทำได้ก็ได้นะเราจะไปรู้ได้ยังไงถูกปะแต่ถามว่าเสี่ยงไหมเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะไอ้คำว่าเสี่ยงนะครับผมว่าการที่เสี่ยงโดนแบนอ่ะมันน้อยกว่าการที่เสี่ยงโดนโจรกรรมข้อมูลนะคิดดีๆนะครับฟังผมดีๆนะคิดตามนะคืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับการลง patch คืออะไรคือการเอาไฟล์เสริมมาลงในเครื่องเราซึ่งไฟล์เสริมนั้นน่ะคุณเชื่อมั่นจากต้นทางแหล่งที่มามากน้อยแค่ไหนรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นการลงแบบ APK ด้วยซ้ำนะครับ APK คืออะไรครับ APK คือเป็นไฟล์แอปเลยอะครับเป็นไฟล์ยกแอปเลยสมมุติว่าคุณไปโหลดแอปแบบไม่รู้ต้นทางมาแล้วติดตั้งนะครับติดตั้งลงในมือถือของคุณทุกครั้งที่มีการลงไฟล์ APK เครื่องมันจะเตือนเลยนะครับว่าแอปนี้ไม่ทราบแหล่งที่มาคุณจะยินยอมอาจจะมีความเสี่ยงสูงคุณจะยินยอมติดตั้งลงเครื่องหรือไม่เขาก็เตือนเสมอนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอ่านกันนะก็กดยอมรับไปนะครับลองคิดตามว่าไอแอปที่เราเอามาติดตั้งลงเครื่องเราอะครับมันไม่ผ่านการกรองจาก Store นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Store หรือว่า App Store iOS นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ iOS นี่มันลงไฟล์เสริมไม่ได้อยู่แล้วนะครับระบบ iOS นี่เป็นระบบที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยสูงมากๆนะครับผมแอปพวกนี้ไม่สามารถลงได้อยู่แล้วนะครับลง patch เอยลงแอปโคลนเอยเนี่ยครับผมอะไรที่มันไปแตะต้องเกี่ยวกับการปรุงแต่งตัวไฟล์แอปเดิมของเขาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ลงอยู่แล้วสำหรับ iOS นะครับผมส่วน Android นะครับGoogle Store เนี่ยมันก็ไม่ผ่านคือถ้ามันผ่านมันจะต้องอยู่ใน App Store อันนั้นคือรับรองความปลอดภัยต่างๆนานาถูกปะแต่เนี่ยคือเหมือนผมอยากทำสมมตินะสมมติผมอยากทำอะไรแอปอะไรก็ตามขึ้นมานะครับแต่ผมไม่ไปลง Store หรอกเพราะเดี๋ยวอาจจะไม่ผ่าน ถ้าไปลงอาจจะไม่ผ่านใช่ปะเพราะฉะนั้นผมเปิดให้โหลดกันเลยคุณก็โหลดไปนะครับคุณก็ยอมรับไปโดยที่คนส่วนใหญ่ที่โหลดไปก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของ Technical Application คุณก็คงไม่เอาไฟล์ APK นั้นมาแกะโค้ดนะครับแกะ coding ว่าข้างในเนี่ยมันฝังอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะครับเราเห็นคนอื่นเขาลงแล้วก็ลงไปนะครับแบบนั้นน่ะผมว่ามันมีความเสี่ยงมากกว่าการโดนแบนจากตัวเกมด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในนั้นน่ะเขาฝังอะไรไว้บ้างนะครับอีกเรื่องนึงที่อยากให้คิดนะครับเวลาเราดูว่าอะไรมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงเนี่ยเราดูที่ เป้าหมายด้วยนะ เป้าหมายของสิ่งนั้นๆนะครับ เช่นอ่ะถ้าให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแอปโคนนะครับ แอปโคนเนี่ยเป้าหมายคืออะไรครับ เป้าหมายคือคนที่ใช้แอปทุกแอปในมือถือที่อยากจะโคลน มันไม่ใช่แค่ eFootball นะครับ เกมอื่นหรือแอปอื่นเขาก็โคลนได้ เพราะฉะนั้นคนที่สร้างแอปโคลนมาเนี่ยไม่ว่าเขาจะมีประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายก็ตามนะครับ เป้าหมายเขากว้างมากครับ สมมุติว่าเขามีประสงค์ร้าย เขาอาจจะไม่ได้อยากได้สิ่งที่อยู่ในเกม eFootball ก็ได้ เขาอาจจะอยากได้อย่างอื่น ผมคิดว่าความเสี่ยงมันก็เลยน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นเป้าหมายที่มันเจาะจงนะครับ ถ้าเป็นลงแพดแบบนี้เป้าหมายคือคนที่เล่น eFootball แน่นอน ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาตรงจุดเลย user end end user ตรงเป้าหมายเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายก็ตามนะครับ เขามาตรงเป้าหมายตรงจุดเลยครับ ถ้าประสงค์ดีก็ดีไป เขาก็แค่อยากแบ่งปันให้ทุกคนเล่นแล้วมีอรรถรสนะครับ แต่ถ้าประสงค์ร้ายอันนี้น่าคิด เพราะมันมาตรงจุดเลย พี่โคเนี่ยเขาประกาศเตือนเสมอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของการใช้งานของการแชร์ user ID นะครับไปกรอกอันนั้น basic แล้วนะ เรื่องของการเอา user ID ไปกรอกตามเว็บไซต์อะไรต่างๆ ผมว่าอันนั้น basic ที่เป็น common sense ที่เราหลายคนควรจะรู้อยู่แล้วว่าไม่ควรแชร์ข้อมูล password อะไรต่างๆ นานา แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องใหม่ที่กลับมาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในเกมนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องใหม่ในซีรีส์ eFootball นะครับผมสมัย PES ก็มีอยู่แล้วแหละ แต่อันเนี้ยมันเป็นการลงแบบ APK ยกแอปเลยนะ เท่าที่รู้นะ คือคุณต้องลงแอป APK นี้เลยนะครับ แล้วคุณต้องล็อกอินด้วยครับ คุณคิดดูดิ คุณต้องเอา User ID นะครับไปล็อกอินในแอปใหม่นี้ด้วยนะ แล้วคุณเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนแกเกี่ยวกับแอปนี้ที่เขาสร้างมาให้โดยตรงสำหรับ eFootball ผมก็ไม่ได้ไปตรวจสอบนะ ผมไม่ได้มีหน้าที่ไปตรวจสอบว่าอันนั้นเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับผม ความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะบอกก่อนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งที่ผมบอกไปตอนต้นคลิป นั่นคือสิ่งที่เราควรกังวลมากกว่านะครับ แล้วส่วนตัวพี่เองพี่ทำไหมผมไม่ทำผมไม่ทำเพราะว่าด้วยเหตุผลที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องของพี่โคแบนอะไรนะถ้าจะทำสมมตินะแต่ผมไม่ทำหรอกแต่ผมกังวลเรื่องอื่นมากกว่านะครับการที่เราไปโหลดแอปมาและเราล็อกอินโดยใช้ user ID นะครับอย่าว่าแต่ user ID เกมเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าในมือถือของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นบ้างถูกปะเราไปติดตั้งมาปุ๊บการป้องกันนะครับมันดีกว่าการแก้ไข ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้หรอกจะมานั่งปวดหัวเปล่าๆนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นแบบนู้นมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรมันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เสี่ยงอะไรก็ได้นะครับแต่การป้องกันนะ safety first นะครับการป้องกันมันดีกว่าการแก้ไขแน่นอนครับส่วนตัวผมไม่ทำครับ แล้วพี่จะสอนทำไหม ก็ส่วนตัวผมเองไม่ทำผมก็แสดงตัวเลยว่าผมก็ไม่สนับสนุนให้ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สอนทำนะครับอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องเรามาตั้งแต่ต้นเนี่ย 3 4 5 ปีที่ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมไม่เคยสอนลง patch เลยนะครับ ไม่ว่าจะภาค PES 2018 19 20 21 22 23 24 กี่ปีแล้วเนี่ย 4 5 6 ปีแล้วนะครับผมไม่เคยสอนลง patch เลยสักครั้งเดียวนะครับ และจะไม่สอนแน่นอน ข้อสุดท้ายนะครับก็ย้อนไปที่ต้นคลิปนะครับที่ผมบอกว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นเองนะครับผมก็อาจจะถูกอาจจะผิดหรืออาจจะถูกใจอาจจะไม่ถูกใจบางท่านที่อาจจะมาดูคลิปนี้แล้วหวังว่าอยากจะให้ผมสอนนะครับมีหลายคอมเมนต์ขอพี่สอนพี่สอนพี่สอนหลายคนอยากได้หลายคนอยากเห็นทุกคนอยากได้อยู่แล้วครับถ้าพูดถึงนะทุกคนอยากได้อยู่แล้วนะครับเสื้อทีมที่มีลิขสิทธิ์อะไรที่มันปรุงแต่งและมันสวยงามและมีอรรถรสทุกคนที่เล่นเขาอยากได้อยู่แล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากได้ผมก็อยากได้นะครับคือผมจะพยายามแยกระหว่างความถูกใจกับความถูกต้องนะครับบางทีการที่เราทำสิ่งที่ถูกใจเราเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับใจของผมก็อาจจะอยากทำก็ได้นะครับแต่พอมันไม่ถูกต้องผมก็ไม่ทำแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดมันถูกนะผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับผมก็เป็นเพียงผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ในฐานะที่เป็นสื่อแล้วกันในฐานะที่เป็นสื่อกลางนะครับผมในการเผยแพร่ข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอออกตัวไว้เลยว่าผมขอให้ที่ที่นี้นะครับหมายถึงช่องของเรานะครับหมายถึงเพจของเรานะครับผมเป็นที่ที่หลายคนเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคลีนนะรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าเนื้อหาที่ได้รับรู้ไปเนี่ยมันรู้สึกมั่นใจว่ามันถูกการกลั่นกรองมาระดับหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ใช่ partner หลัก <laughs> อาจจะไม่ใช่แบบองค์กรอะไรใหญ่โตที่มี certificate อะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าในด้านของความรู้สึกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเรานะครับหรือในชมในเพจเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เฮ้ยพี่บอมได้กองมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผมจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าในคลิปเรานะครับไม่ว่าในเพจเราหรือแม้กระทั่งในเพจต่างๆนะครับส่วนใหญ่เนื้อหาที่ผมได้แชร์ไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นข้อมูลที่เป็น Official ที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับที่จะมาพูดถึงเรื่องของการคาดการณ์เนาะหรือพวกข้อมูลหลุดข้อมูลขุดสายขุดอะไรต่างๆก็อาจจะมีบ้างแต่ถึงกระนั้นนะครับผมก็มักจะไม่แชร์ข้อมูลที่อาจจะเกิดมาจากการปรุงแต่งเช่นรูปการ์ดที่ต่างชาติเขาทำมาส่วนใหญ่ผมก็จะไม่แชร์อะไรแบบนั้นนะครับผมแนวทางการอัพค่าพลังที่ต่างชาติเขาทำมาแบบสำเร็จแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่คนที่ทำขึ้นมานะครับต้นทางที่เขาทำขึ้นมาเขาอยากจะให้กดแชร์นะครับจากหน้าของเขา มากกว่าที่จะ Copy รูปมาวางบนหน้าเพจหรือบนหน้าคลิปนั่นคือความรู้สึกสมมุติว่าผมทำมาสักอย่างหนึ่งผมก็
Francia todavía tiene las cartas que pueden cambiar el curso
อยากจะให้แชร์ ตรงๆเพราะว่าปลายทางจะได้เข้าถึงได้ด้วยนะครับมากกว่าที่จะเอารูปมาแชร์แล้วอาจจะบอกว่าเครดิตจากนู่นจากนี่จากนั่นส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะผมเชื่อว่าปลายทางเขาต้องการให้แชร์โดยตรงมากกว่าแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเวลาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอะไรพวกนี้คุณจะสังเกตได้ว่าผมจะหลีกเลี่ยงการพาดพิงนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการพาดพิงบุคคลที่3บุคคลอื่นจะพยายามหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบว่าเราเป็นแบบนู้นคนอื่นเป็นแบบนั้นผมจะพยายามให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะแนวทางของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีรู้สึกได้นะแต่เราไม่พาดพิงไม่พูดถึงนะครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนเราเล่นฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมเรานะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันมันจะเป็นอะไรที่อยู่ในอุดมคตินะครับแต่บางทีมันอาจในโลกของความเป็นจริงก็อาจจะอีกเรื่องนึงแต่มันจะรู้สึกดีนะครับเมื่อเราไม่พาดพิงใครในโดยเฉพาะในเชิงลบนะครับแต่ถ้าชมเนี่ยผมอาจจะมีชมนะฮะว่าแบบนู้นแบบนี้ดีนะดีนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบรู้สึกไม่ดีเราก็จะไม่พูดถึงแล้วจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงผมว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูหล่อนะแต่ผมทำแบบนั้นจริงๆนะครับผมคือถ้าเกิดใครได้ติดตามหรือได้สังเกตนะครับผมมักจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆนะฮะก็ลองพิจารณาด้วยตนเองดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณหรือเปล่านะครับถ้าสุดท้ายแล้วคุณไปเลือกที่จะทำก็ไม่ได้ห้ามนะผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแค่ว่านี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมแล้วก็มาบอกเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมพี่ไม่ทำพี่ไม่สอนทำมีคนขอเยอะทำไมพี่ไม่สอนทำนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางทีเราควรจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับมากกว่าสิ่งที่ถูกใจนะครับผมสอนทำไปเนี่ยคนดูเยอะแน่นอนคนชอบเยอะแน่นอนนะครับแต่มันเหมาะสมหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมไม่ขอทำแล้วกันนะขอโทษด้วยสำหรับคนที่ผิดหวังนะครับว่าทำไมผมไม่สอนทำนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่ามันยังทำให้คุณรู้สึกดีนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมั่นไส้ผม นู่นนี่นั่นพูดดูดีพูดให้ตัวเองดูดีพูดเนี่ยก็บังคับจิตใจกันไม่ได้เนาะร้อยพ่อพันแม่นะครับผมก็หวังว่าจะมีหลายคนที่เข้าใจนะครับถึงแม้ว่าจะมีอาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจก็ตามไม่เป็นไรผมก็จะยึดมั่นแนวทางแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับขอบคุณคุณอุด้วยนะครับที่ทักแชทมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ